สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ICT Daily ครับ กับทุกเรื่องราวเทคโนโลยีใกล้ตัวที่คุณควรรู้เท่าทันนะครับ คุณผู้ชมครับ ตามที่ภาครัฐได้กำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาและสร้างองค์ความรู้ท้องถิ่นแบบบูรณาการขึ้น ผ่านโครงการที่ชื่อว่าอปท Summit 2014 วัตถุประสงค์สำคัญนะครับ ก็เพื่อนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มาพัฒนาการบริหารงานท้องถิ่นทุกภูมิภาคทั่วประเทศไทยครับ ซึ่ง TOT ในฐานะผู้ให้บริการโทรคมนาคมหลักแห่งชาติ ได้ร่วมมือกับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เดินสายจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้และเทคโนโลยีทั่วประเทศครับ ซึ่งจังหวัดแรกที่เราไปก็คือจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เมื่อวันที่ 3-4 เมษายนที่ผ่านมา TOT โดยนาวาอากาศเอกรองศาสตราจารย์ ดร.ประสงค์ ปราณีตพลกรัง ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พร้อมด้วยคุณสมจิต ธีระชุติกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สำนักการตลาดบริษัท TOT ได้เข้าร่วมงานสัมมนาอปท Summit 2014 โดยมีส่วนงานราชการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมสัมมนาอาทิ องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาลเมือง โดยภายในงาน TOT ได้นำบริการมาจัดแสดงและสาธิตให้ผู้เข้าร่วมอบรมได้เห็นถึงประสิทธิภาพบริการของ TOT อาทิ TOT IPTV TOT Help Call Center TOT Wi-Fi City
การเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆ จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการพัฒนาการบริหารงานส่วนท้องถิ่นครับ ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาส่วนอื่นๆ ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง การสาธารณสุข การศึกษารวมถึงเศรษฐกิจด้วยครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นส่วนช่วยขับเคลื่อนความก้าวหน้าของประเทศของเรานะครับ วันนี้หมดเวลาของ ICT Daily แล้วครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ